อ่านะครับมี เอส เอ็ม เอส มาถามว่าชอบวิธีการเขียนเพลงมากๆเพราะว่าติดตามพี่หมูมานานนะฮะมีวิธีการแต่งเพลงยังไงเนี่ยให้เศร้าโดนใจขนาดนี้ครับพี่หมูครับผม
เขียนเพลงนะฮะ
เอ่อคงจะกลับไป back to basic นะครับคือหลังจากทุกคนฝึกเรื่องของการใช้คำใช้อะไรมาแล้วของตัวเองจนคล่องว่าถ้าหาคำไม่ได้จะใช้สระพยัญชนะตรงกันยังไงให้มันเพราะอะไรเงี้ย
อืม เออ
ที่สำคัญที่สุดแกนกลางข้างในคือแบบ คือเรียกอะไรอะเวลาเราจินตนาแล้วจินตนาการนะฮะเราจริงใจในการจินตนาการนะครับพูดแล้วเหมือนแบบ เหตุผลมันลอยๆแต่เรื่องเรื่องนั้นจริงนะฮะ
คือเหมือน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 โดยปกติเนี่ยเนื้อเรื่องหรืออะไรพวกนี้จริงๆมันก็ไม่ได้หนีจากอะไรใครมากหรอกแต่ไอความรู้สึกที่มันจะแตกต่างจากคนอื่นนะนะ
ใช่คือ
อืม
สมมุติว่ามีเรื่องจริงส่วนหนึ่งแน่นอนล่ะมันต้องมีแง่มุมหรือคำพูดที่มันไม่ใช่ใช้กันในแบบ
อ่า
ทุกวัน
ทั่วไป
ชีวิตประจำวัน
เออเออเออ
เรานึกนึกเอ่อเรื่องราวที่เป็นเรื่องนั้นที่เราคิดอยู่เรื่องเศร้าสมมติอกหักแบบนี้แบบนี้เนี่ยถ้ายิ่งถ้าไม่ใช่เรื่องจริงนะคิดให้มันเข้มข้นที่สุดอะคือคิดว่าถ้าเป็นเราอะตกอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นน่าจะเป็นยังไง
อ
มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ืม
เออแล้วมันจะเป็นอะไรไปได้บ้างแล้วคนปกติที่เวลาที่เขาเศร้ามากๆอะ
อ่า อ่า
อืม
อืม
มันจะมีการเกินคาดของชีวิตขึ้นมาใช่ไหมคิดแบบนั้นทำแบบนั้นทำแบบนี้อ่า
เออบางคนไม่เข้าใจคนอื่น บางคนไม่เข้าใจคนอื่นบอกว่าโอ๊ยทำไมต้องฆ่าตัวตายด้วยโหปัญญาอ่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้ว
เออ
คนลองเข้าไปอยู่ในตัว
ถ้าเจอ อ่า
เออ
เขาเนี่ย
อ่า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 
เออเออเออเจอปัญหาแบบนั้นลองรับมืออะดู
อาจจะ ใช่ผมอธิบายไม่ถูกก็คือเนี่ยรวบรวมให้ฟังว่าประมาณเนี่ยหรือว่าเราเราลองคิดดูว่าถ้าเราเป็นคนจิตใจอ่อนไหวมากๆมันน่าจะเป็นยังไงเวลาเราเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
อืม
อืม
ก็หรือว่าเวลาเราอยากจะบอก ผ่านในเพลงเนี่ยบอกยังไงมันน่าจะซึ้งที่สุด
อืม
เราลองฟังเองฟังตัวเองก่อน
อืมอืมอืม
เนี่ยแบบเพลงผมผมก็จะฟังเองพรูฟเองว่า
เออ
เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ให้ได้
ใช่แล้วก็เป็นแล้วท้ายสุดแต่งแล้วเป็นคนฟังด้วยถ้าไม่ถ้าไม่ดีผมก็ไม่ให้ผ่านตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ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 อื
อืม
อะไรเงี้ย
มแล้วแล้ววิธีการร้อยเรียงออกมาเป็นเอ่อเป็นเนื้อเพลงล่ะครับมัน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 มายังไงครับ
เอ่อ ร้อยเรียงก็คือนั่นแหละครับข้อเมื่อกี้คือเริ่มจากทุกคนที่เขียนฝึกเขียนเพลงนะ
ฮะ
จะเริ่มชอบอ่าฝึกประโยค
เออ
แล้วก็ถ้อยคำอะไรอย่างเงี้ย
คำ อืมอืม
ที่มันดูดีดูดู เก๋เท่เศร้าสุขตามที่เราอยากได้ในนั้นแล้วก็
ฮะฮะ
ทำมันบ่อยๆ <laughs> พูดแล้วพูดซ้ำเหมือนเรื่อง Guitar เหมือนเลย
เออเออ
ทำทุกวันนะครับมีคนเคยบอกว่า
ทำบ่อยๆ ทุกอย่างทำบ่อย
<laughs> มีคนบอกว่าเอ่อ เขาเขียนเพลงมีนักแต่งเพลงระดับโลกคนหนึ่งแต่งเพลงเก่งมากเลยผมจำประวัติไม่ได้ว่าแต่งอะไรให้ใครบ้างนะผมว่าทุกวันนี้เขายังเขียนเพลงอยู่ตื่นขึ้นมาทำเป็นกิจกรรมประจำวันว่าต้องเขียนเพลงอย่างน้อยวันละเพลง
อืม
ให้เหมือนกินกาแฟเหมือนแบบตื่นขึ้นมาต้องอาบน้ำอ่ะ
เออเออ
ๆอ๋อให้มันซึมเข้าไปอะเนาะให้มันเป็นชีวิตปกติ
ใช่ เหมือนพี่ป๊อกก็ต้องแบบว่าจ
ผมิ้กิน
มเบสทุกวันเลย
ผมกินผมกินทุกวันดูดิอ้วนตุบเลย
<laughs> ก็คือทำทำบ่อยๆเดี๋ยวมันจะแบบค้นหาทางตัวเองได้
ทำบ่อย
ใช่แล้วก็นั่นแหละครับก็
เอง ลองดู
นึกไม่ออกเลยช่วงวินาทีกับรายการสดอย่างนี้ก็คือว่าทำบ่อยๆ
<laughs>
เอางี้นอกจากพี่หมูแต่งเพลงให้กับตัวเองแล้วช่วงนี้มีแต่งเพลงให้คนอื่นบ้างไหมพี่
ครับ
อ่าใกล้ๆเนี่ยที่เพิ่งเพิ่งออกไปก็เป็นพี่ออฟปองศักดิ์
อ่า พี่อ๊อฟปองศักดิ์
อืม
พี่ออฟเพลงของตายแล้วก็เพลงเรื่องจริงยิ่งกว่านิยาย
เพลง เรื่องจริงยิ่งกว่านิยายพี่ก็เขียนนะ
อ๋อนี่คืออะไร
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
โอ้โห
พี่เอาเรื่องจริงของเขามาเขียนใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ใช่ครับเอ่อเรื่องจริงของ Club Friday อะฮะ
อ๋อ
พี่ชอตเขาบอกเนี่ยลองดูง่ายนิดเดียวเองผมเฮ้ยเออง่ายว่ะชื่อเพลง
แค่นิดเดียวไม่ง่ายเลยนะโอ้โห
ชื่อ ชื่อเพลงไม่ใช่ชื่อเพลงง่ายทีแรกเพลงสองวันเนอะเออง่าย <laughs> พอสักสามสี่วัน
โหยากเหมือนกัน
ไม่
ไม่มันยากตรงที่ว่าเพลงเนี้ย มันมีเรื่องของคนไม่เศร้าด้วยอ่ะทีแรกเราก็คิดโอ้โห
เออ
Club Friday ต้องเศร้าร้องไห้
อ่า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 
เออ
พอไปฟังหลายเฮ้ยมันมีแบบไม่เศร้านะจะรวมยังไงให้เป็นแบบ
ก้อนเดียวเพลงเดียวเออเออสุดท้ายก็มาเป็นเพลงนี้
เดียวเดียวกันได้ ครับ ใช่สุดท้ายพี่ออฟก็มาเศร้าอยู่ดีมาร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยมิวสิก
อ๋อ
อืมอืมโหสุดยอดนะฮะสุดยอดเพลงนี้ก็
วิดีโอ
เออเออเอออืมอืม
ดังไปแล้ว เรียบร้อย
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม Gmm Z ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน Gmm Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ Gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี